Happiness Action Plan เพื่อเติมเต็มความสุขให้องค์กร แนวปฏิบัติการสร้างสุข Happiness Action Plan เป็นแนวคิดทำ SWOT Analysis Happiness Action Plan ที่ดีต้องมีการวางแผนอย่างชัดเจนทุกขั้นตอน ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีตามเป้าหมาย ในการวางแผนต้องคำนึงถึงชนิดความยากง่ายของงาน จำนวนบุคคล เวลาที่กำหนด งบประมาณ และทรัพยากรที่ใช้ การเขียนแผนปฏิบัติการสร้างสุข Happiness Action Plan ที่ดี ต้องมีภาพรวมของงานที่ชัดเจน ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกัน มีเงื่อนไขอะไรบ้าง เพื่อให้แต่ละฝ่ายทำงานกันได้อย่างสอดคล้องในทิศทางเดียวกัน ลำดับขั้นตอนการทำงานให้ดีเพื่อการจัดสรรทรัพยากรที่ต้องใช้ให้เพียงพอกับเวลา และตรงกับลักษณะของงานในแต่ละขั้นตอน การจัดลำดับความสำคัญของงานที่ต้องทำก่อนหลัง เพราะในบางขั้นตอนอาจต้องเตรียมการล่วงหน้าไปพร้อมๆกับ กระบวนการบริหารเวลาให้เหมาะสม กำหนดหน้าที่ วิธีการประสานดำเนินการร่วมกันบรรลุเป้าหมายในเวลาที่กำหนด กำหนดระยะการทำงานแต่ละขั้นตอนให้เหมาะสมโดยกำหนดไทม์ไลน์ที่ชัดเจน การติดตามผลและตรวจสอบความถูกต้อง คอยติดตามผลงานแต่ละขั้นตอนเพื่อตรวจสอบความถูกต้องและเรียบร้อยของงาน หากมีขั้นตอนไหนได้แก้ไขได้ตามเวลาที่กำหนด ขั้นตอนในการเขียนแผนปฏิบัติการสร้างสุข ขั้นตอนที่ 1 ศึกษาปัญหา ควรศึกษาปัญหากิจกรรมว่ามีคนอะไรบ้าง ควรคำนึงถึง ควรทำเป็นทีมงาน เพื่อให้ข้อมูลครอบคลุมและร่วมมือกันทำงานเป็นทีม กำหนดเป้าหมายที่บรรลุผลได้ มีเป้าหมายที่บรรลุผลวัดได้อย่างไร มีอภิปรายแลกเปลี่ยนข้อมูลถกเถียงกันบ้างเพื่อแสดงความสนใจและทำความร่วมมือตามเป้าหมาย ผู้บริหารมีส่วนร่วมในการอภิปราย การประชุมวางแผนคำนึงถึงปัจจัยคน man วัดเงิน money วัตถุดิบ material เครื่องจักร machine ตลาดลูกค้า market เวลา time เทคโนโลยี เพื่อบรรลุผลที่ต้องการตามเป้าหมายตลอดเวลา ขั้นตอนที่ 4 การกำหนดแผนติดตามและประเมินผล มีการกำหนดแผนติดตามประเมินผลปฏิบัติงาน ปรับปรุงงานตามแผนการติดตาม จัดทำตารางเวลาที่สามารถทบทวนได้ มั่นใจเป้าหมายที่บรรลุผลได้อย่างแน่นอน ประโยชน์ของแผนปฏิบัติการสร้างสุข เป็นเครื่องมือสำคัญในการแปลงแผนงานโครงการไปสู่กิจกรรมย่อยในเชิงปฏิบัติ ช่วยควบคุมให้นักสร้างสุขสามารถดำเนินการปฏิบัติงานได้สะดวกยิ่งขึ้น ลดภาระในการตัดสินใจว่าจะทำอะไรเมื่อไหร่ ลดความเสี่ยงในการควบคุมให้เป็นไปตามเป้าหมายของแผนงานโครงการ องค์ประกอบของแผนปฏิบัติการสร้างสุข ชื่อโครงการ เป้าหมาย วัตถุประสงค์ ผู้รับผิดชอบกิจกรรม ระยะเวลา ปัจจัยการลงทุน ผลที่ได้รับ ชื่องานโครงการ ชื่องานโครงการต้องชัดเจน ตั้งชื่อน่าสนใจ เอกลักษณ์ คำนึงเป็นสื่อที่สื่อจะทำอะไร มีวัตถุประสงค์อะไร ควรมีความยาวแต่สื่อได้ชัดเจน ควรวิเคราะห์ปัญหารวบรวมข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเลือกเฉพาะข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ตั้งคำถามสมมติฐานจากคำอธิบายสาเหตุของปัญหา พิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างปัญหาข้อเท็จจริงคำอธิบาย ข้อเท็จจริงและคำอธิบาย ตัวอย่างที่มาความสำคัญของปัญหาที่มา Problem แผนยุทธศาสตร์ขององค์กรเกี่ยวกับการพัฒนาพนักงานให้มีคุณภาพที่ดีและความสุขเพื่อให้บรรลุเป้าหมายองค์กรอย่างสุขภาวะ ประเด็นสำคัญ Issue บุคลากรมีปัญหาเกี่ยวกับโรคอ้วน บุคลากรมีปัญหาเกี่ยวกับความเครียด เกี่ยวกับการเงิน โก ผลที่ ต้องการไปสู่องค์กรความสุข วิสัยทัศน์ เอาไปให้ถึงแผนงาน ผลคะแนนเฉลี่ยความผูกพัน Specific เจาะจง Smart Measurable วัดผลได้ Appropriate เห็นพ้อง Realistic เป็นจริงได้ Time Bound เวลาเหมาะสม วัตถุประสงค์เป้าหมายย่อยวัตถุประสงค์ที่ต้องประมาณได้ ติดตามได้ ลงรายละเอียด ให้ได้ผลเอาคำอะไรบ้าง ROI ค่าใช้จ่ายองค์กรมากน้อยเพียงใด บุคลากรสายบริหาร บุคลากรสายปฏิบัติการ พนักงานผู้ช่วย บุคลากรอื่น บุคลากรที่สมรสโสด กลุ่มเป้าหมายเป็นใคร ขอความแจ้งวัดผลสำเร็จ ผู้รับผิดชอบควรมีการกำหนดชื่อบุคคลตำแหน่งผู้รับผิดชอบปฏิบัติการหลักไว้ จากกิจกรรมควรกำหนดผู้รับผิดชอบให้ชัดเจน ผู้ชอบในงานไม่ควรมากหรือน้อยเกินไปผู้ชอบควรเหมาะสมกับกิจกรรมนั้นๆ ค่าคะแนนเฉลี่ยที่ต่ำเกิดจากอะไร เกิดขึ้นได้อย่างไร คะแนนที่ต่ำนั้นต่ำจริงหรือไม่ เพราะเหตุใดเป็นเช่นนั้น ข้อเท็จจริงหรือข้อมูลอื่นที่นำมาอ้างอิงสนับสนุนสถานการณ์มีหรือไม่อย่างไร กิจกรรมและกระบวนการกำหนดว่าวิธีการหรือกิจกรรมใดต้องทำก่อนหลัง จึงจะดีที่สุดเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งมานั้นบรรลุผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติการควรกำหนดขั้นตอน กระบวนการหลักๆไว้ชัดเจนกำหนดกิจกรรมย่อยของแต่ละขั้นตอนว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนการฝึกอบรม ติดต่อวิทยากร การแจ้งกำหนดการฝึกอบรม ให้รับทราบ กำหนดระยะเวลาระบุ กิจกรรมแต่ละข้อนั้นจะทำเมื่อไร จะใช้ระยะเวลาการทำงานเท่าไหร่ กำหนดเป็นปี เดือน วัน หรือชั่วโมงก็ได้ จะต้องมีความละเอียดอย่างชัดเจน สามารถดูภาพรวมของการปฏิบัติงานได้ กำหนดสถานที่ด้วย งบประมาณหรือปัจจัยการลงทุนระบุว่าค่าใช้จ่ายของโครงการแผนงานกำลังคนวัตถุดิบและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง การวิเคราะห์และกำหนดงบประมาณจากทุกกิจกรรม ช่วยทำให้แผนปฏิบัติงานมีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้น การประมาณการงบประมาณย่อยมากเท่าไหร่โอกาสที่งบประมาณโดยรวมจะผิดพลาดก็จะน้อยลงเท่านั้น Outcome Output สรุปผลที่ควรได้รับแต่ละงานและกิจกรรม ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงาน
ต้องมีป้ายเดิมไหม
ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัตินี้ Excel
แล้วมี point ด้วยไหม point เดิม บอกเลย
แทบจะใช้อันเดิมได้เลยแหละครับ แทบจะใช้อันเดิมได้เลยแหละ
ใช่ไหม